สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
คือตอนนี้กิฟกำลังมีปัญหากับเครื่องเล่นมากเลยค่ะ เพราะว่าเล่นเครื่องเล่นไม่เป็น
อ๋อ
แต่ก่อนอื่นขอทราบก่อนว่าเป็นใคร
อ๋อ สวัสดีค่ะ เป็น instructor อยู่ที่ประจำของ Amari Emerald Cove เกาะช้างค่ะ
ค่ะชื่อ
ค่ะ ชื่อพี่นักรักมะมัดเหมค่ะ
ค่ะ พี่เดี๋ยวพี่จะช่วยสอนกิฟเล่นเครื่องเล่นเหล่านี้ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะ แน่นอน เพราะว่าไม่เคยเห็นคุณกิฟต์มาครั้งแรกใช่ไหมคะ
มาครั้งแรกค่ะคุณผู้ชมคะกิฟได้วิทยากรที่จะมาช่วยกิฟในเรื่องของการเล่นฟิตเนสแล้วนะคะ
โอเค
เพราะว่าตอนนี้กิฟไม่ทราบเลยค่ะว่าเครื่องเล่นแบบไหนเล่นยังไงบ้าง หรือว่าช่วยในส่วนไหนบ้าง เดี๋ยวช่วยให้พี่แนะนำนิดนึง
โอเคค่ะ ก่อนอื่นคุณกิฟต์ต้องนั่งเพื่อ test ก่อนโอเค
ค่ะ นั่งตรงนี้นะคะโอเค
ว่าจะได้ระดับไหม
ค่ะ
คอพิงไว้ที่หลังเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เบะออกก่อนค่ะ
อย่างนี้นะคะ
เดี๋ยวคิวจะ support คุณกิฟต์ก่อนนะคะ
ค่ะ
โอเค ยกขึ้นค่ะ
โอเค
90 100 ยืดตรงเลยค่ะ โอเค
โอ้โห
หนักไหมคะ
ก็
ได้นะคะ เอาลองดูค่ะ
ค่ะ
สัก10ครั้ง 2
ค่ะ
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
3
คุณผู้ชมค่ะ
4 รู้สึกว่าเริ่มสั่นแล้วอ่ะ
ค่ะ
5
โอเค
6
ค่ะ
7
ค่ะ
8 โอเค อีกนิดนึง 9 สุดท้ายค่ะ สุดท้าย โอเค เยี่ยมมากค่ะ
โอเค
ค่อยๆวางลง
คุณผู้ชมคะกิฟเล่นได้แล้วค่ะ แต่ว่าไอ้ส่วนที่กิฟเล่นอันนี้เครื่องเล่นอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
อันนี้เป็น เครื่องเล่นที่เกี่ยวกับหัวไหล่นะคะ เป็น
อืม
shoulder press
อันนี้คือ shoulder press ค่ะ
เป็นเครื่อง
ช่วยในเรื่องของหัวไหล่
หัวไหล่ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่เป็นส่วนของแขนหัวไหล่ด้านหน้าด้านหลังคือได้ทั้งสัดส่วนของหัวไหล่คือได้ทั้งหมดคือตัวนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่จะปรับน้ำหนัก
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะก่อนที่กิฟจะเล่นเครื่องเล่นก่อนที่จะให้พี่เขา test เครื่องเล่นแต่ละเครื่องเล่นกิฟขอทำความรู้จักกับเครื่องเล่นเหล่านี้ก่อนว่าช่วยอะไรในเรื่องไหนได้บ้างแล้วมีชื่อเรียกว่าอะไรเพราะว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักเพราะมีหลายชนิดมากค่ะเดี๋ยวเริ่มกันที่เครื่องตัวใหญ่ๆนี่เขาเรียกว่าอะไรคะ
โอเคค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นลู่วิ่งเป็นลู่วิ่งปกติที่เราใช้วิ่งจ็อกไปจ็อกมาเนี่ยค่ะเป็นเครื่องที่สามารถทำให้เราลดน้ำหนักได้ผู้หญิงที่ต้องการ
อืม อืม อืม
firm สัดส่วนกระชับสัดส่วนตัวนี้จะช่วยได้เยอะค่ะเพราะว่า
ค่ะ
จะดึงออกซิเจนมาสันดาปพลังงานได้เยอะ
อันนี้ได้ทั้งขา
ขาแขนทั้งร่างกายเลยค่ะได้ทั้งหมด
โอ้โห เป็นลู่วิ่ง
ใช่ค่ะเป็นลู่
อันนี้ใช้เวลาประมาณกี่นาทีคะ
ถ้าสำหรับคุณกิฟที่ไม่เคยออกมาเลยคิวแนะนำให้
ค่ะ
25-30 นาที
25-30 นาทีสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่น
คนที่ยังไม่เคยเล่นเลย
อ๋อ
เริ่มจากจ็อกกิ้ง เดินเบาๆนะคะแล้วก็ค่อยๆจ็อกกิ้งจ็อกกิ้งจ็อกกิ้ง
ค่ะ
เรายังไม่เพิ่มความเร็วเนื่องจากอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อได้เราต้อง test ดูก่อนว่าคุณกิฟมีความสามารถของกล้ามเนื้อระดับไหน
อืม อืมแล้วถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะลดต้นแขนต้นขา
ค่ะ ถ้าเป็นต้นขาลู่วิ่งช่วยได้ค่ะ
ก็ตรงนี้ ก็อันนี้
อีกตัวก็เป็น step
อันนู้นคือในเรื่องของต้นแขน
ใช่ค่ะ เป็นของหน้าขาค่ะ
อ๋อหน้าขาตรงนี้
ต้นขาใช่มันจะเป็นลักษณะของการเหยียบเหมือนตั๊กแตนนะคะขึ้นลงขึ้นลงกระชับส่วนของขา
อันนี้เขาใช้เวลาประมาณกี่ครั้งหรือนับเป็นนาทีหรือยังไงคะ
อันนี้ก็นับเป็นนาทีค่ะในการเผาผลาญแคลอรี่
อืม
ก็อยู่ที่ประมาณระยะเวลาเท่ากัน 25-30 นาที
สำหรับสาวๆคนไหนที่ต้นขาใหญ่แล้วอยากจะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ลดกล้ามเนื้อต้นขา
ค่ะ
ก็ตัวนี้ช่วยได้
ตัวนี้ช่วยได้
แล้วถ้าเป็นต้นแขนนะคะ
ถ้าเป็นต้นแขนคิวแนะนำเป็นตัวดัมเบลนะคะเพราะว่า
ดัมเบลตัวนี้
ใช่ค่ะตัวนี้ เพราะว่ามันจะช่วยได้ช่วยคุณกิฟได้ส่วนของแขนทั้งหมดต้นแขนหน้าขาได้หมดเลยค่ะตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
น้ำหนักก็เหมือนกันค่ะต้อง test จาก
อันนี้นะคะคุณผู้ชม อันนี้
อันนี้เรียกว่าดัมเบลหนักไหมคะตัว
โอ้ คุณผู้ชมคะหนักพอสมควรเลยค่ะ
<laughs> คุณกิฟจับลักษณะแบบนี้ถ้าจะเอาด้านหน้าคุณกิฟเกรงไว้มือไว้ข้างหลังพับแค่1
จับอย่างนี้ ค่ะ
10 ครั้งทำเป็นเซตเหมือนกันค่ะโอเค
อย่างนี้นะคะ อันนี้คือกี่กิโลคะเนี่ย 2
ค่ะ อันนี้ 2 กิโลครึ่งค่ะ
คุณผู้ชมคะ2 กิโลครึ่งกิฟแทบจะแขนหักกันเลยค่ะ อันนี้ขอวางก่อน
ค่ะอันนี้ 2 กิโลครึ่ง
ค่ะ แล้วถ้าลดหน้าท้องอะคะ
หน้าท้องคิวจะแนะนำเป็นส่วนของการซิทอัพมากกว่าตัวนี้ปรับระดับได้ค่ะเหมือนกันคุณกิฟเห็นว่ามันตั้งอยู่ไม่รู้จะทำยังไงเลื่อนเลยค่ะ
อันนี้คือการซิทอัพ ค่ะ
ปรับลงปุ๊บ
อ๋อ อันนี้คือเลื่อนลง
ปล่อยลงโอเค
แล้วเวลาซิทอัพก็คือเกี่ยว
แล้ว ซิทอัพ ก็แค่นั่งเกี่ยวขา
อ๋อเกี่ยวตรงนี้ก็จะดีดขึ้น
เกร็งหน้าท้อง ใช่ค่ะปรับระดับได้อีกเหมือนกันถ้าเราต้องการให้มันลงอีกเราก็ดัดหน้า
โอ้โห
เราจะมี instructor ไว้ support ตลอด
อันนี้คงไม่ขึ้นแล้วค่ะคุณผู้ชมคะคงแบบนอนลงไปเลยไม่ยกไม่ขึ้น แล้วในส่วนอื่นนะคะ อย่างสาวๆที่อยากจะมีหุ่น firm ไปหมดเลย อันนี้ก็คือดัมเบลของ
ของแขน
แขน แล้วก็ลู่วิ่งของต้นขารวม
ค่ะ ลู่วิ่งโทษนะคะลู่วิ่งจะทั้งร่างกายของเรา
โอ้ได้ทั้งร่างกายเลย
ได้ทั้งร่างกายเลยค่ะ step ตัวนั้นจะเป็นของหน้าขา
อ๋อหน้าขา
ใช่ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวไหล่
ตัวนี้จะเป็นหัวไหล่
ตัวนี้เป็นหน้าท้อง
เป็นหน้าโอ้โห สาวๆคะถ้าเกิดสมมติว่าใครมีปัญหาเรื่องไหนนะคะช่วงหน้านะคะ ห้ามพลาดเลยเพราะว่ากิฟจะเริ่มให้พี่เขาสอนแล้วนะคะว่า ถ้าจะลดต้นแขนควรจะทำแบบไหนกับเครื่องเล่นที่ให้คุณผู้ชม
อืม
ลองเล่นดูกับฟิตเนสใกล้ๆบ้าน เดี๋ยวลองมาติด่ตามชมกันค่ะว่าช่วงหน้าควรจะทำแบบไหนยังไงค่ะ
ใช
ช่วง Beauty Tip
สำหรับถุงใต้ตานะคะ เป็นปัญหาใหญ่อีกปัญหาหนึ่งค่ะ ที่ใครๆก็อยากรู้ว่าเราจะทำยังไงดีถุงใต้ตาของเราที่บวมทุกเช้าเนี่ยจะลดลงได้นะคะ เรามารู้กันก่อนว่าถุงใต้ตานั้นเกิดจากอะไรนะคะ ตัวถุงใต้ตาเนี่ยเกิดจากผิวหนังนะคะ บริเวณรอบดวงตาเริ่มมีการหย่อนยานนะคะ แล้วก็มีกล้ามเนื้อของรอบดวงตานั้นก็อ่อนแรงลงนะคะ อ่อนล้านะคะ หรือเป็นเรื่องของต่อมไขมันใต้ตาที่ขยายขึ้นเมื่ออายุเรามากขึ้นนะคะ ปัจจัยหลายๆ ปัจจัยเหล่านี้ก็ทำให้เกิดถุงใต้ตาบวมใหญ่ขึ้นค่ะ วันนี้หมอจึงมีเคล็ดลับการดูแลเพื่อลดถุงใต้ตามาฝากนะคะ การดูแลการลดถุงใต้ตาง่ายๆที่ทำได้ด้วยตัวเองนะคะ เช่น อย่างที่บอกไปแล้วค่ะว่าไม่ควรจะใช้กล้ามเนื้อของตามากเกินไปนะคะ หรือการที่เราขยี้ตาบ่อยๆ ก็ทำให้ตาเราบวมขอบตาเราช้ำ ถุงใต้ตาเรายิ่งขยายหนักขึ้นไปใหญ่เลยค่ะนะคะ นอกจากนี้เนี่ยการใช้ การร้องไห้บ่อยๆนะคะ น้องๆก็คงรู้ดีว่าเมื่อไหร่ร้องไห้ถุงใต้ตาก็ยิ่งบวมนะคะ พวกนี้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงค่ะ อาหารก็มีผลนะคะสำหรับอาหารที่เป็นรสเค็ม ก็ทำให้บริเวณขอบตาก็ รอบดวงตา ผิวหนังรอบดวงตาของเราบวมได้ค่ะ ก็หลีกเลี่ยงอาหารรสเค็ม ก็ทำให้ถุงใต้ตาของเรานั้นเล็กลงได้ค่ะ แต่ถ้าทำวิธีเหล่านี้แล้วยังไม่ทันใจนะคะ หมอก็มีวิธีที่ต้องปรึกษาคุณหมอละค่ะ ว่าจะทำวิธีอื่นได้ไหม เช่น การผ่าตัดเพื่อลดถุงใต้ตานะคะ วิธีการนี้ได้ผลแน่นอนค่ะ แต่ได้แผลและเจ็บตัวนะคะ นั้นก็อาจจะต้องตัดสินใจดีๆว่า ถุงใต้ตาของเรานั้นมีปัญหาจริงๆหรือเปล่านะคะ และก็ต้องทำด้วยคุณหมอที่เชี่ยวชาญค่ะ นอกจากการผ่าตัดแล้วนะคะ ก็จะมีการทำ radio frequency หรือการใช้คลื่นวิทยุนะคะทำรอบๆบริเวณดวงตาเนี่ยจะทำให้ผิวหนังรอบดวงตายกกระชับขึ้น ตัวถุงใต้ตานั้นก็ดูเหมือนจะเล็กลงไปด้วยค่ะ นอกจากการทำวิธีการเหล่านี้ ปัจจุบันก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น การเติมสารที่ช่วยลดถุงใต้ตานะคะ เข้าไปในผลิตภัณฑ์รอบดวงตา ทารอบดวงตานะคะ ทาเช้าเย็นนะคะ ก็ทำให้ถุงใต้ตาลดลงนะคะ แต่อันนี้ก็คงต้องเลือกบริษัทด้วยล่ะค่ะว่าจะใช้บริษัทของบริษัทไหนผลิตภัณฑ์ไหนนะคะ เพราะว่าบางทีก็เป็นโฆษณาเกินจริงนะคะ เห็นไหมคะ มีเคล็ดลับง่ายๆที่ทำได้ไม่ยากนะคะ มาฝาก ดังนั้นลองทำดูก่อนที่บ้าน ถ้าไม่ได้ผลค่อยปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ
คุณผู้ชมคะกลับมาสู่ช่วงที่2แล้วนะคะช่วงนี้ห้ามพลาดเลยนะคะคุณผู้ชมห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเลยเพราะว่ากิฟจะบอกเลยค่ะว่าแต่ละเครื่องแต่ละฟิตเนสที่อยู่ในนี้นะคะว่าส่วนไหนสามารถช่วยคุณผู้หญิงได้บ้างไม่ว่าจะเป็นต้นแขนต้นขาหรือว่าหน้าท้องนะคะ ทีนี้ก่อนที่กิฟจะลองเอง <laughs> กิฟขอตัวช่วยซึ่งยืนกับกิฟตรงนี้แล้วนะคะจะให้เป็นหนูทดลองก่อน
โอเค
<laughs> ให้คุณทางบ้านชมก่อนนะคะให้พี่คิวเป็นคนแนะนำว่า ถ้าอยากจะลดส่วนไหน เล่นเครื่องเล่นแบบไหนบ้างกิฟขอดูลาดราวก่อนนะ
อ๋อ
<laughs> ค่ะเดี๋ยวเริ่มกันที่อะไรคะพี่
<laughs> เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรายืดเหยียดนิดนึงแล้วก็ค่อยขึ้นลู่วิ่ง โอเคไหมคะถ้ายืดเหยียด
ค่ะ เพื่อเป็นการวอร์มร่างกายก่อนอือฮึ
ยืดขาเลยค่ะ ยืนกลางขาก่อนกลางขา
ยืนขาอ่ะอันนี้เดี๋ยวกิฟทำพร้อมๆโอเคค่ะ
เราทำได้ 3คนเลย เนื่องจากไม่เหนื่อยกางขาน้องกางขาออกค่ะ กางขาออก
กางขาออกนะคะ
ทีนี้ เราก็ก้มไปแตะ โอเค แตะถึงไหม แตะถึงไหมจับข้อเท้าไว้
อย่างนี้
จับข้อเท้ากด ขากดลำตัวลงไป
อย่างนี้นะคะ
ใช่ ขาด้านหลังมันจะรู้สึกว่าตึงไหม
โอ้ตึงมาก
โอ้ยตึงมากๆ หลังจากนั้น
ตึงมากเลยค่ะคุณผู้ชม
เราเอาอีกสัก 2ท่า บิดเลยค่ะ บิดขาทั้งสองข้าง บิด
อย่างนี้คุณผู้ชมลองทำไปพร้อมๆกันนะคะ
โอเค กดลงไปนะคะอย่าให้เกินองศา โอเค อย่าให้เกินปลายเท้านะคะลองดู
อย่างนี้
กดลงไป ตอนนี้
กดอย่างนี้นะคะ
ยืดแล้ว ยืดขาหลังไว้ ตึงไหม
ตึงค่ะ
โอ้โหรู้สึกว่า
คุณผู้ชมตึงไหมคะลองทำตามไปพร้อมๆกับกิฟกับพี่คิวนะคะ
ตึงจนเกร็ง โอเค ยืดกลับ ยืดกลับ บิดไปทางนี้โอเค
บิดอย่างนี้นะคะ
กดลงไปคล้ายๆโยคะเลยเนาะ <laughs> กดลงไป กดลงไปเนี่ย
โอ้โห
ขาข้างหลังจะรู้สึกตึงมากโอเค
ตึง ผู้ชมคะตึงมาก
หลังจากนั้น รวบขาเข้ามา อีกสัก2ท่า จับขาขึ้นมา
เข่าอย่างนี้นะคะ
ทรงตัวไว้ อันนี้จะได้ด้านล่าง ดึงมาให้รู้สึกตึง
โอ้คุณผู้ชมคะรู้สึกได้ตึงจริงๆค่ะ
โอเคค่ะ
ได้บริเวณ
อีกท่านึง
ขา
สุดท้ายละ สุดท้าย เดี๋ยวเราจะได้ขึ้นเครื่องกัน หนึ่ง ขึ้นมาเลยค่ะ โอเคเยี่ยมมาก
โอ้
เชิญน้องทางนี้เลยค่ะ
เชิญตัวแทนกิฟค่ะ
ขึ้นไปยืนบนเครื่องก่อนนะคะขั้นแรก
เครื่องนี้ชื่อเครื่องอะไรคะบอกกันอีกทีนึง
อันนี้เป็นลู่วิ่งค่ะเป็นลู่วิ่งธรรมดา
เป็นลู่วิ่งธรรมดา
ใช่ค่ะ
การใช้งานค่ะ
การใช้งาน
จากคนที่ไม่เคยเลย
ถ้าสำหรับน้อง พี่ขอเซตโปรแกรม manual เห็นคำว่า manual ไหมคะ
อันนี้คือ manual โอเค
โปรแกรม manual สำหรับคนที่ไม่เคยออกกำลังกายมาเลยตัวนี้ แต่ถ้าจะง่ายกว่านั้นคำว่า manual คือโปรแกรมธรรมดา
อืม อืม อืม
กด Quick Start ตัวนี้เอาลองดู
โอเค
คุณกิ๊บลองกดดู Quick Start
กดตัวนี้นะคะ Quick Start
น้อง ขึ้นยืนเลยจับตัวนี้จะเป็นการเช็คชีพจรได้นะ
อืม
เห็นไหมมันจะรันไปเรื่อยถามว่าทำไมมันช้าจัง
อัน
เราเพิ่ม speed ได้เห็นไหมคะคำว่า speed
โอเค
กดลูกศรข้างบนก็จะเพิ่ม
อันนี้คือ speed ระวังตัวนะคะเพราะ <laughs> เก็บก่อนนะคะโอเคอันนี้
กดขึ้นทีละหนึ่งค่ะกดขึ้นทีละหนึ่งเป็น 10
โอเค เป็น10ก็จะเริ่มเร็วขึ้นนะคะคุณผู้ชมกิบ่จะลองให้
ใช
คนที่เป็นตัวแทน <laughs> เป็นหนูทดลองของกิฟต์สักขนาดนี้
เป็นหนูทดลองเนาะ นั่นไง
ก็จะแรงเรื่อยๆอยู่
เป็นไงคะเครื่องของเรา
ลองอันนี้คือจะได้ทุกสัดส่วนในร่างกายแล้วก็เป็นการวอร์มร่างกายก่อนที่เราจะไปเซตลดต้นแขนต้นขาหรือว่าหน้าท้อง
ใช่ ใช่ ตัวนี้มันจะทำให้เรากระชับสัดส่วนได้เนื่องจากเราดึงออกซิเจนมาสันดาปพลังงานของร่างกายเราทั้งหมด
อืม อืม
การใช้ระยะเวลาจะอยู่ที่ประมาณ 25-30 นาที
คือการวอร์มร่างกายก่อนที่จะไปทำส่วนอื่นๆก็คือต้องเดินตัวนี้ก่อน
ใช่
25-30 นาที
ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยว อันนี้เราไปถึงแล้วแหละ 25-30 นาทีสมมุติว่าคุณผู้ชม
นะ
<laughs> เพราะว่าจะได้ให้คุณผู้ชมได้ไปถึงส่วนที่กำลังรอคอยค่ะต่อไปเราไปไหนต่อคะเครื่องเล่นไหนต่อ
<laughs> ไป ตัว step ค่ะไปลดหน้าขากันหน่อย
ตัว step ลดนะคะหลังจากเครื่องนี้เราก็จะมาตัวนี้นะคะ
ตัวนี้เป็น
โอเค
step โอเค
เดี๋ยวให้น้องเขาขึ้นเลยค่ะ
การเซตโปรแกรม
คุณผู้ชมทางบ้านถ้า ลองจำวิธีแล้วก็เย็นนี้ลองฟิตเนสดู ค่ะอันนี้
ก่อนอื่น เวลาเล่น step ลดอาการบาดเจ็บของหัวเข่าได้เนื่องจากข้อที่1เดี๋ยวคิวจะยังไม่เซตโปรแกรม
อืม
สอนก่อน step ลงเลยค่ะขาซ้ายลงขาขวาต้องขึ้น เกาะไว้หลังตรงนะขาขวาขาซ้ายขาขวาลงขาซ้ายขึ้น
อื ม
โอเคหลังตรงถูกต้อง
อื
ต่อไปเราก็ค่อย
ม
step ก่อนเซตโปรแกรม step ขาเลยค่ะ
อ๋อเราต้องมา warm เครื่องก่อน
ขึ้นลงขึ้นลงเพื่อ
ให้เข้ากับเครื่องให้ร่างกายเราเข้ากับเครื่อง
ใช่ ใช่เพื่อที่เราจะเซตโปรแกรมต่อไป
ค่ะ
อันนี้มันก็จะต่อมาจากลู่วิ่งเราก็ยังคงเซตโปรแกรม manual ให้น้องเขา step ไปก่อน
อืม
step ไปเลยค่ะ step ไปคุณกิฟเห็นไหมคะคำว่าสตาร์ท
อ๋ออันนี้นะคะก็คือ
ก ดลงไปเลยค่ะน้องเขา
เริ่มเล่นก็อันนี้ก่อนเลย
step ไปเลยค่ะ step ไปเรื่อยๆ
อันนี้เป็นเรื่องของน้ำหนักเหรอคะหรือยังไงคะในการกดแรงกด
อันนี้ ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะมีการตั้งน้ำหนักได้ด้วย
อ๋ออันนี้คือถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ยังไม่เคยเขาก็จะเป็นเรื่องของการเหยียบน้ำหนักที่
ใช่
เบาๆก่อน
ใช่เหยียบน้ำหนักเบาๆเพราะลดอาการบาดเจ็บของหัวเข่า
อืมพอถ้าอยากจะเพิ่มแรงกดให้มากขึ้นก็ตั้งเซตจากตรงนี้
ใช่เซตตามโปรแกรม
อืม
เซตปกติน้ำหนักปกติ
แล้วถ้าเกิดสมมติถ้าทำที่บ้านอันนี้จะทำยังไงอะคะถ้าไม่ไปฟิตเนส
อันนี้เหรอคะ ขึ้นลงบันไดค่ะ
ลดต้นขายังไง ขึ้นลงบันได
ใช่
อืม
ลักษณะของการกินขนมชั้นตอนเด็กๆเคยไหมคะ <laughs> เราเดินขึ้นลงบันไดหรือไม่ก็เล่น squat ที่บ้านคุณกิฟเห็นไหมคะยืน
อืม ค่ะ
คุณกิฟแค่งอขางอเข่าอย่าให้องศาเกินค่ะอันตัวนี้เกินลดอาการบาดเจ็บ
อ๋ออย่างนี้เกินก็คือต้อง
กางขาออกอีกนิดนึง
อย่างนี้
โอเคแล้ว
องศาก็คือให้ได้ระดับกับปลายเท้า
ใช่ให้หลังตรง
อย่างนี้
โอเคนั่นแหละได้หน้าขาไหมคะ
อ๋อคุณผู้ชมคะถ้าไม่ไปฟิตเนสก็คือทำแบบนี้อยู่บ้าน
อ้าวขึ้น ทำอยู่บ้านเนี่ยทำ เป็นจำนวนเซต10 ครั้งขึ้น
10 ครั้งอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของต้นขาถ้าอยากให้ต้นขาลดหรือว่ากระชับก็ต้องอย่างนี้ถ้าไปฟิตเนสก็คืออันนี้อยู่ที่ฟิตเนสแต่ถ้าอยู่บ้านก็คือ
ใช่กระชับเหมือนกัน ตัวนี้ ใช่ ตัวนี้
ย่ออย่างนี้ให้ได้องศาเข่าตรงกับปลายเท้า
ใช่ค่ะอย่าให้เข่า เกินปลายเท้าเด็ดขาด
อ๋ออย่าให้เข่าเกินปลายเท้าค่ะคุณผู้ชมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ค้างไว้เราลดสะโพกลงค่ะลดสามารถลดลงได้เยอะแล้วก็ขึ้นหลังตรงปึ๊บ
โห คุณผู้ชมรู้สึกได้ว่าปวดต้นขา
เป็นไงคะ <laughs> โอเค
อันนี้ก็เป็นการเพิ่งเริ่มลดหรือเพิ่งเริ่มเล่นก็อย่างนี้โอ้ใช้ได้จริงๆค่ะแต่ว่าถ้าเกิดทำมากกว่านี้คิดว่าคงนอนปวดกัน <laughs> เอาเป็นว่าถ้าอยากจะลดส่วนต้นแขนอันนี้ต้นขาแล้ว
ใช่
แล้วก็ไปต้นแขนหรือว่า
ต้นแขน
ใช่ไหมคะ
ตัวนี้เสร็จเราก็ต้องไปต้นแขนเราต้องไปตัวดัมเบล
ไปดัมเบลโอเคเดี๋ยวเราจะไปดัมเบลกันคราวนี้มาในส่วนของต้นแขนกันบ้างเมื่อสักครู่ต้นขาเรียบร้อยละต้นแขนเราเริ่มกันที่การใช้อุปกรณ์ตัวไหนคะ
เราจะไปที่ดัมเบลแต่ก่อนอื่นต้องแนะนำก่อนว่าคิวจะกระชับต้นแขนส่วนหน้านี้ให้ เนาะ
อืม
เนื่องจาก เพราะว่าด้านหน้านี้เป็นการ firm ที่ง่ายที่สุดในบรรดาแขนเอาด้านหน้าก่อน
อืม
ขั้นตอนแรกคิวต้องดูลักษณะของเขาแล้วก็ให้เขา test น้ำหนัก
อ๋อมีการ test น้ำหนักก่อนว่าอันไหนจะ
ใช่อันแรก 2.5 กิโลคิดว่าแขนเขาก็เกือบจะหักแล้ว <laughs> จับไว้พี่ดูลักษณะการจับ หัวแม่โป้ง
อื
แขนเกร็งไว้อย่าให้แนบชิดติดลำตัวเกร็งไว้ขึ้น1แค่นี้ลง
ม
ลักษณะ2ได้ไหมเอาโอเคน้องลองจับดู
อืมอ่ะ ลองดูค่ะ
เกร็งไว้ก่อน 5ลดอาการบาดเจ็บถ้าคิวไม่มั่นใจว่าเขาจะทำได้คิวต้อง support ข้อ
อ๋อ support ข้อก่อน
support ไว้ 1น้องพับเข้าไป1เอาลงมาแตะที่แขนโอเค2หนักไหมคะ
อืม
3อันนี้ก็เป็นเซตเหมือนกัน
อันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณผู้ชมทางบ้านที่เห็นแล้ว2กิโลครึ่งไม่ไหวพี่คิวเขาก็แนะนำว่าให้เป็นกิโลหรือครึ่งกิโล
1 กิโลถ้าไม่สามารถที่จะหาซื้ออุปกรณ์ได้เราแนะนำให้ได้ขวดน้ำค่ะขวดน้ำใช้แทนกันได้
อ๋อ ขวดน้ำ ทำอยู่บ้าน
ขวดน้ำใส่ทรายก็ได้ใส่น้ำก็ได้แล้วก็พับเหมือนกันลักษณะเดียวกัน
พร้อมเหมือนกันต่อไป อันนี้คือ
อันนี้คือเมื่อกี้เราค้างกันไว้ที่หน้าท้องสามารถปรับระดับได้ค่ะ
หน้าท้องคือการคล้ายๆการซิทอัพอยู่บ้านนั่นเอง
ลักษณะ ใช่ ใช่ ตัวนี้ปรับระดับได้เดี๋ยวน้องนั่งหลังตรงก่อนแป๊บนึง
ค่ะ อันนี้คือปรับน้ำหนักด้านหลังนะคะ
ปรับระดับค่ะ โอ้เครื่องของเราจะติดนิดหน่อยเนื่องจากแข็งมากๆโอเค
อันนี้คือ
มันเป็นมุก ให้น้องเขานอนลงมาเลยค่ะ
<laughs> มันเป็นเทคนิค
ให้น้องเขานอนลงมา ขานะคะขาจะต้องเกี่ยวข้างล่าง เอามาเกี่ยวไว้
อันนี้นะคะเกี่ยว
เพื่อที่จะเป็นแรงดันให้เราลุกขึ้นง่าย
คุณผู้ชมค่ะเริ่มสงสารน้องที่มาเป็นตัวแทนอยู่แล้วค่ะ
โอเค เราจะทำเป็นจำนวนเซตเหมือนกัน สังเกตดูว่าเขาเกร็งหน้าท้องไหมหนึ่งน้อง
ค่ะ
ยกขึ้นค่ะยกขึ้น ยกขึ้น
อ๋ออันนี้คือการวอร์มเครื่องวอร์มก่อน
ไม่ต้องสูงแตะมือคิ้วแล้วขึ้น สอง รู้สึกเกร็งหน้าท้องเพราะว่าเราจะสัมผัสเขาได้ ถ้ามี ลองกอดดูค่ะคุณกิ๊ฟกอดดูเวลาทำที่บ้านจะต้องเกร็ง เอาขึ้น
หน้าท้องสั่นอะ <laughs> เก่ง
<laughs> โอเคเวลาขึ้นไม่ต้องสูงเยอะแค่แตะแล้วก็ลง โอเคหนึ่งแตะแล้วก็ลง น้องเขาเริ่มเหนื่อยแล้ว โอเคโอ้ยังไหวสองแตะ นี่สามขึ้นนี่โอ้ยยังไหวยังไหวเริ่มหน้าแดงอะ
คือ
<laughs> โอเค
อันนี้คือถ้าเกิดสมมุติว่าไปฟิตเนสก็หา อุปกรณ์ตัวนี้อันนี้เขามีชื่อเรียกไหมคะว่า
ใช่ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ซิทอัพธรรมดาค่ะ
ซิทอัพธรรมดาก็ซิทอัพแบบนี้ในฟิตเนสแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอยู่บ้านก็ซิทอัพอยู่บ้านแนะนำไหมคะว่าประมาณสักกี่ครั้งหรือว่าเป็นเซตเหมือนเดิม
อยู่บ้าน ใช่ ถ้าอยู่เป็นเซตเหมือนเดิมค่ะทำที่บ้านก็เหมือนเดิมกับที่เข้าฟิตเนสเป็นเซตเหมือนเดิมแต่ลักษณะต้องหาพื้นที่ที่ไม่นุ่มนะคะไม่นุ่มเกินไปมีเบาะหน่อยก็ดีมีเบาะไว้เบาะธรรมดาเบาะอะไรก็ได้ที่รองแผ่นหลังเรา
ค่ะ
ใช่แล้วก็
ต้องเป็นห้ามเป็นที่นุ่มๆต้องเป็นเบาะที่
ใช่
เหมือนกับไม่ทำให้หลังเรายุบตัว
เจ็บมันจะเสียรูปได้เราต้อง
อ๋อ
นิดนึงในการจัดหาอุปกรณ์ในการเล่นที่บ้านไอตัวนี้
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวต้องขอขอบคุณน้องนางแบบของเรา <laughs> ที่มาเป็นตัวแทนของวันนี้เดี๋ยวขอบคุณน้องก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะเข้าฟิตเนสแล้วไม่เป็นเครื่องฟิตเนสไม่รู้จักไม่เคยเข้าเลยแบบกิฟนะคะก็เอาเทคนิคดีๆที่พี่คิวสอนเราในวันนี้กับเครื่องเล่นต่างๆที่ช่วยในเรื่องของหุ่น firm แขนกระชับขากระชับหรือว่าหน้าท้องกระชับค่ะหรือว่าใครที่ไม่เข้าฟิตเนสอยากจะทำอยู่กับบ้านบางทีไม่มีเวลาก็ลองทำดูนะคะกับเคล็ดลับดีๆที่พี่คิวนำมาฝากกันในวันนี้นะคะแต่ถ้าตอนนี้พี่คิวเคยบอกกิฟไว้เมื่อสักครู่ว่าสำหรับใครที่เล่นฟิตเนสแบบเล่นเครื่องแป๊บๆเหนื่อยแป๊บๆเหนื่อยพี่คิวเขาบอกว่า
หน้าท้อง อืม
ไม่ได้ประโยชน์เลย
ใช่
ยอม
3 ครั้งในการดันแขน
อืม
2 นาทีในการวิ่ง 3 นาทีในการเล่นสเต็ป 10 ครั้งในการซิทอัพ มันจะทำให้เราไม่เกิดประโยชน์เลย สู้เราทนเหนื่อยเข้ามา
อืม
30 นาที
อืม
เล่นแค่อย่างเดียว แค่ลู่วิ่ง 30 นาที จะเกิดประโยชน์มากกว่า
ลองทำดูนะคะสำหรับสาวๆที่อยากจะมีหุ่น
อืม
Fit และ firm ก็เสียเวลานิดนึงกับการออกกำลังกายนะคะแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเราด้วยนอกจากจะได้หุ่นที่ fit and firm แล้ว ขอฝากนิดนึงว่าถ้าใครอยากจะเข้ามาฟิตเนสมาได้ที่ไหนคะ
ที่ Amari เกาะช้างค่ะ
ค่ะจังหวัดตราดนั่นเองหรือโทรมาที่
จังหวัดตราด 039 55 2000 ค่ะ
ค่ะมาพบกับพี่คิวได้ที่นี่เลยเป็นวิทยากรในการสอน
ใช่ค่ะ ใช
มาพบกั่บพี่คิวได้สำหรับใครที่มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพความสวยความงามก็อย่าลืมแนะนำหรือติชมรายการนะคะมาได้ที่ที่อยู่ตามด้านล่างนี้นะคะหรือโทรศัพท์มาพูดคุยกับกิฟได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะกิฟและพี่คิวแล้วก็น้องตัวแทนกิฟต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ